ลืมเปิด vlog อันนี้ก็แต่งตัวเสร็จแล้วกำลังออกจากบ้านแล้วก็คือ ลืมเปิด vlog ว่าจะ เปิดตั้งแต่ตอนทำผมด้วยค่ะ ผมสวยปะ วันนี้ใบบัวจะพาไป เรียนออนไลน์แฟชั่นข้างนอกกันค่ะ จะไปเรียนกับใบบัวแล้วก็เพื่อนใบบัวนะคะ โอเค ไปกันเลย let's go ถึงแล้วนะคะนี่ ถ่าย vlog
อ๋อ
ต้องถ่ายไปก่อนไม่รู้จะใส่อะไร
อ๋อโอเค
ก็อันนี้เรามาอยู่กับมินนี่นะคะ เป็นหมามีของใบบัวเองได้ยินไหมได้ยินไหมทุกคน อันนี้เราก็จะมาเรียนนั่งเรียนกันนะ เออเหนื่อย เราอยู่ชั้น3สตาร์บัค เย้ไปเรียนกัน ตั้งใจเรียนเนาะเราเป็นเด็กตั้งใจเรียน เย้พักเที่ยงแล้วนะคะ พักเที่ยงแล้วตอนนี้มากินเบอร์เกอร์คิงค่ะ มินนี่ขำในความแบบเปิดรายการของใบบัว พักเที่ยง เรามากินเบอร์เกอร์คิงเพราะว่าใบบัวอยากกินแตงกวาดองมาก ใบบัว love ผักดอง อะไรดองๆทุกอย่าง everything จิงเบลชอบมาก เรียนภาคเช้าเสร็จแล้วแล้วเราก็จะไป อันนี้มากินข้าวเสร็จเราก็จะไปดูไหมพรมกัน เพราะว่ามินนี่จะถักไหมพรมอย่างจริงจัง ก็เดินช้อปปิ้งค่ะ แล้วก็เดี๋ยวบ่ายเรียนอีกทีหนึ่ง
เรียนเหรอแน่ใจว่าเรียนเหรอ
ใบบัวแน่ใจว่าเรียนนะใบบัวคิดว่า
ใบบัวเรียนเหรอ เพราะนี่ไม่ได้เรียนนะ
จริง โอเคค่ะ ไปกินข้าวกันก่อน
ได้จ้ะ
เราก็มาเรียนกันต่อแล้วนะคะ ส่วนมินนี่วาดรูป
ใบบัวเรียนเหรอ
ใบบัวเล่น TikTok
ใบบัวเรียนเหรอ
คุณบอกคุณพ่อดูอยู่คุณพ่อก็คือแบบ ไอ้ลูกคนนี้
จะบอกว่ากับไอ้มินนี่อีกแล้วเหรอ
เราไม่ได้ฟังแต่เราก็ตั้งใจเรียน งงปะ เจ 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 เรามาเรียน Photoshop นะคะ Photoshop ฟังอาจารย์ ฟังผ่านๆก็ไม่มีอะไม่มีโปรแกรมนี้อาจารย์ไม่ได้บอกก่อนว่าให้โหลดอะ
เขาบอกอาทิตย์ที่แล้วเขาบอก
บอกเลย
อาทิตย์ที่แล้วเขาบอก
แสดงว่าไม่ได้ฟังตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว I wanna be I am me ไหนลองสิ
I'm rich I am worthy I am
จิงโจ้นักกล้าม เอามาดูดิ มินิ search จิงโจ้นักกล้าม
ชีวิตมันมีแต่อะไร แล้วก็ดูสินี่ต่อวะ
Your shit I'm protected, well respected, queen I'm dream.
Protected, respect.
A few moments later.
เราเหมือนท่องพุทโธ
แล้วก็อะไรอ่ะ
I am healthy, I am wealthy, I am rich, I am that bitch. I am gonna go get that bag and I am not gonna take your shit. I am protected, well respected, I'm a queen, I'm a dream. I do what I wanna do and I'm who I wanna be. 'Cause I am me, bitch, that's
อะไรนะ เราเรียนกันเสร็จแล้วค่ะ แล้วตอนนี้เราก็เดินช้อปปิ้ง เพราะว่าเราจะหาของขวัญวันเกิดให้แม่ใบบัวค่ะ เย้ ในหัวคิดไว้ว่าทางนั้นเหรอ ไปทางไหนเนี่ย ไปทางไหนทุกคน
ไปทางนี้แต่ว่าตรงนั้นเขาปิดทางไว้เขาไม่ให้ไป
จับมือมินนี่
งงเด้
อ๋อ มินนี่บอกว่ามันเอาไว้เติมรถไฟฟ้าพลังงาน ว้าว ไม่ได้มาสยามนาน
เวอร์เนาะ
เป็นเด็กจุฬาแท้ๆ
เออเด็กจุฬาที่ไม่ได้มามอนเลย
อันนี้ ตอนแรกไปเดินดูมาแล้วว่าจะซื้อสร้อย แต่ว่ายังไม่เจออันที่ถูกใจ ฉะนั้นตอนนี้ก็เลยกำลังจะไป ถ่ายรูปที่ตู้กัน
สร้อยที่ถูกใจจะต้องราคา35,000เท่านั้น
แม่บอกงั้นเอาตังค์ให้แม่ดีกว่า
แม่บอกว่าโอนตังมาให้แม่สัก10,000ก็มีความสุขแล้วลูก
<laughs> ตอนนี้เราจะไปลีโดกันก่อนแล้วเราจะไป ถ่ายรูปที่ตู้ โอเค let's go เดิน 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 โอ๊ยเมื่อยแขน อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ น่ารักปะน่ารักใช่ปะใบบัวคิดว่าน่ารักเหมือนกันเลยน่ารัก
คือบัวคืออะไร
สวย
A few moments later.
feel แฟนปะ แฟนตัวเล็กๆปะ โอ้ย อะจึมอะจึม อะบูบูบู อะบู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 
จิงโจ้นักกา
จิงโจ้ละกบ
ต้องอินเสิร์ตรูปด้วยนะ
โอเค
จิงโจ้นักกาจิงโจ้นักกา
เราซื้อของให้แม่แล้ว เดี๋ยวไปโบกลับบ้านไปให้ดู เราต้องเอาราคาออกแน่นอน เพราะว่าถ้าแม่เห็นราคาแม่ก็จะไปบัว
เพี้ยน
ซื้อมาได้ยังไงอะทำไมทำแบบนี้
แม่เห็นแล้วค่ะแล้วแม่ก็จะเฮ้
เอ๊ะกระเป๋าหนักมาก เป็นแบบสาวแฟชั่นมันต้องบ้าหอบฟางอะเนอะ
ใช่เหรอ
มันแบบว่า ก็ของมันเยอะ
แต่ของมันก็เยอะจริงนะ
มันเยอะ โอ๊ยเหนื่อยชีวิตเหนื่อยร้อนโอ๊ย ว้า Brightening Micellar Water นั่นแหละค่ะ คือเดี๋ยวกิจกรรมต่อไปกิจกรรมสุดท้ายของวันนี้ก็คือห่อของขวัญให้แม่ เย่ เรียบร้อยอายยายยายายยาย ว้าว มาดูของขวัญวันเกิดแม่กันดีกว่านะคะ แทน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  แทนแทนแทน มันคือสิ่งนี้ค่ะ เราต้องพูดเบาๆ เดี๋ยวแม่ได้ยิน ก็คือสร้อยคอรูป ดอกไม้ น่ารักคุกคิก ราคาก็แรงอยู่ เดี๋ยวเราจะแกะราคาออกแล้วเราก็จะใส่ถุงกระดาษที่เราทำเองวาดรูปแล้วให้คุณแม่นะคะ Yeah. Yeah. ทุกคนงงมาก นี่คือถ่ายไปแล้วรอบนึง แล้วคลิปก่อนๆที่ตอนทำอันเนี้ยก็หายไปด้วยแบบ หายหายหายนั่นแหละ งั้นเราจะมาพูดกันอีกรอบ เย้ใบบัวทำเสร็จแล้วค่ะ นี่เปิดมาก็จะเป็นการ์ดแล้วก็ซองใส่ของใบบัวอัจฉริยะปะใบบัวว่าใบบัวเป็นอัจฉริยะนี่มีความสุขมากกิจกรรมเยอะมาก ได้อยู่กับมินนี่ แล้วก็ได้ซื้อของขวัญวันเกิดให้แม่ด้วย เย้ happy ฉะนั้น วันนี้ก็จบลงแล้วไม่มีอะไรแล้วล่ะ นะคะวันนี้วันตอนเช้าวันที่เท่าไหร่ วันที่ 19 มกราวันเกิดคุณแม่นะคะ เราก็กำลังจะเดินมาโชว์หน้าให้คุณน้าบ้านข้างๆดู
หนูห้ามโพส
น้าจ๋าคะ
นะมี
น้าจ๋าคะเปิดประตูดูหน้าหนูเหรอคะ
ลูกสาว โอ้ยน่ารักอ่ะ
แม่มันก็สวยมากเลย
เนี่ยนะคะพอคนรอบตัวเป็นอย่างนี้ยแหละค่ะ ก็เลยแบบว่ามั่นใจขนาดนี้ <laughs> คนรอบตัวเป็นอย่างนี้แบบว่า 100%วันนี้เราจะไปบริจาคของให้บ้านเด็กกำพร้ากันนะคะ ไข่ไก่ ไข่เค็มแล้วก็ของสดค่ะ แล้วก็มีตุ๊กตาที่บ้านนิดหน่อย คือเขาอะบอกว่าอยากได้พวกของสดมาทำอาหารเนาะ ก็เลยแบบว่าซื้อไป แล้วพี่ที่ร้านไปซื้อกะไข่อะเขาก็น่ารักมากเลย เขาก็ ให้มาม่ามาลังหนึ่งด้วย น่ารักเนาะ แม่แม่แม่จะชวนหนูปะเออ รักนะคะคุณ Happy birthday mommy
Happy birthday ตัวเองใช่ปะ
อ๋อ Happy birthday ตัวเองไปนะ คนสวยๆอย่างเราอะ เรา Happy birthday ตัวเองก็ได้
ลูกยังไงให้มั่นใจในตัวเองเดี๋ยวมีคนมาถามแม่ทำไงเนี่ย
เลี้ยงลูกยังไงให้มั่นใจในตัวเองเหรอ
อ๋อโคตรมั่นเลยอะลูกเอ้ย
หนูว่าเพราะว่าหนูครบU18 เพราะหนูว่าหนูเพราะว่าหนูครบU18นี่แหละปัจจัย
หรือว่าเป็นเพราะ U18ครบหนู
หลักเลย อ้าว
หรือว่าเป็นเพราะเจ้าอี
เพราะจะอีเพราะจะอีแม่หนูคิดว่าเป็นเพราะจะอีนะ
เจ้าอีดูอยู่ไหมเจ้าอี
สถานสงเคราะห์บ้านเด็กบ้านตะวัน
หน่อยเอามาสถานสงเคราะห์เด็กบ้านตะวันใหม่
อ่าฮะบ้านตะวันใหม่นะคะ เป็นบ้านเด็กกำพร้าที่เรากำลังจะไป ทำบุญให้ของให้ข้าวให้ ของสดใช่ไหมเขาอยากได้ของสด
ใช่ค่ะ
นะคะ ทุกคนก็ไปกันได้นะคะ แม่บอกให้พูดดีๆเขาว่า let's go มันไม่ดีตรงไหน let's go
พูดหวานๆสิคะลูก
let's go
นั่นแหละ
let's go let's go ไปค่ะ ก็ยังคงเรียนอยู่ เย้ ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้จะพูดอะไร ของขวัญวันเกิดแม่ แทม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  Happy birthday
อะไรนะ อะไรวะ
Happy birthday แม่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 ดูตรงนี้ด้วย โอ้มันเป็นการ์ด
เป็นการนะคะ
มันเป็นการ์ดอะ
love you รักนะคะคนนี้ของฉันปิ้วปิ้ว ไม่ต้องอะไร
ไม่ไม่แม่ต้องร้องเป็นเพลง รักนะคะคนดีของฉันปิ้วปิ้ว
อ่ะปิ้วปิ้วปิ้วไม่น่ารักอ่ะ
มันน่ารักหนึ่งหนึ่งไหนมาโชว์สิ
โอ้
ได้อะไรคะได้อะไรคะ
แค่สร้อยทองคำขาวใช่ไหม
ทองคำขาวเลยเหรอแม่
ใช่
เงินก็พอแม่
บัวทำไมไม่ซื้อทองขาวให้แม่มันที่แม่ใส่อยู่
ลูก แม่ดูเหมือนมีตังค์ขนาดนั้นเลย
สวยสวยสวยค่ะขอบคุณนะคะลูกรัก
โอ้
ที่ไหน
ลูกรักได้เป็นลูกรักวันหนึ่งหรือชั่วโมงหนึ่งก็ไม่รู้ ปกติไม่ใช่ลูกรักนะคะ
ไม่น่ารักอ่ะเอออ่ะ
หมาเป็นลูกรัก นะ เอาวันเกิดแม่นะคะ ขอให้แม่ happy มีความสุข เย่ อะไรอีกอะ
แข็งแรง
แข็งแรง
ไม่ติดโควิด
ไม่ติดโควิด ขอให้ได้ไปเที่ยวญี่ปุ่น
ใช่ใช่ใช่ ขอให้ได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นปีนี้สักทีนึงเนาะ
ปีนี้สักทีหนึ่ง
ทีนึงเนาะ
ขอให้รวยๆ
อืม
ขายผ้ารวยๆ ขายจานรวยๆ ฝากร้านค่ะ ปึ้งปึ้ง
<laughs>
อะไรอีกอะ
พอแล้วค่ะ
เพราะล่ะ
อืม
เราเป็นคนแบบนี้กันเนาะ เราก็จะเป็นคนแบบว่า
อืม
ไม่ได้หวานอะไรกันนะเนาะ
ใช่ค่ะแต่เรารักกันนะคะ
โอเค ชน
เย้
เย้ โอเค ทุกคนฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกดอะไรบ้างเนี่ย กดให้ครบทุกปุ่มนะคะ ขอบคุณค่ะ คอมเมนต์ด้วยค่ะ ไม่รู้ให้กำลังใจ ไม่รู้เหมือนกัน วันนี้เป็นวันไดอารี่วันที่ 19 มกราคมปี 2022 ของใบบัว ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ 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 อุ้ยสวยจัง Happy happy.